Process Development Line เนี่ยคือเป็นงานพัฒนากระบวนการ
ครับ
คือเหมือนเราเริ่มเองตั้งแต่ต้น
อื
เริ่มทำเอง
ม อืม
ออกแบบทดลอง แล้วก็ดูผลลัพธ์
อืม
แล้วก็ค่อยมากำหนดเป็น
อืม
Key Control Process
ครับ
พนักงานผลิตทุกคนนะคะ
อืม
ก็คืออยากจะให้เป็นวัฒนธรรมเลย คือสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่ว่าจะกินชิ้นไหน กินเมื่อไหร่ กินที่ไหน
ครับ
ก็มีคุณภาพที่ดีค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันทำให้เราต้องเริ่มต้นใหม่อยู่หลาย ๆ ครั้ง
ครับ
แต่ยังไงมันก็ทำให้เราเองอะค่ะ เหมือนเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยมีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้น สวัสดีค่ะพี่ประสิทธิ์
สวัสดีครับน้องทิพย์ ครับวันนี้เราได้มาเจอกันอีกวันหนึ่งเนาะทิพย์อยู่กับ ซีพีแรม ลาดกระบังมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
ถ้าปีนี้ก็ครบ สิบห้า ปีแล้วค่ะ
อ๋อสิบห้าปีแล้วนะ
สิบห้า ปีเต็มค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะ
ครับ
ในคณะ วิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ สาขาฟู้ดไซน์นะคะ แล้วก็จบปริญญาโทนะคะ
อืม
คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะสาขาการจัดการอุตสาหกรรมเกษตร
อืม ครับ
นะคะ ซึ่งก่อนที่จะมาทำงานที่ ซีพีแรม เนี่ยทิพย์ก็ทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ห้องวิเคราะห์และตรวจสอบกลางนะคะ หน้าที่ณตอนนั้นก็คือทำหน้าที่ในการตรวจวิเคราะห์คุณภาพในด้านของเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็เคมีอาหารนะคะ ทำมาหนึ่งปีแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ได้ชอบงานลักษณะนี้
ครับ อืม
อยากมีประสบการณ์ใหม่ๆ อยากทำงานที่ได้เจอกับผู้คน อยากทำงานเกี่ยวกับการจัดการต่างๆ
อืม
หรือการควบคุมคุณภาพที่ได้เจอสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ก็เลยเหมือนอยากย้ายงาน พอดีที่ ซีพีแรม รับสมัครพอดีก็เลยมาสมัครที่นี่
ครับ อืม
รู้จัก ซีพีแรม จากการที่มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาทำงานอยู่ที่ ซีพีแรม
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผลิตขนมปังยี่ห้อเลอแปงไงซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะตอนที่เป็นนักเรียนอ่ะ
ครับ
ก็คือชอบกินขนมอันนี้มากเลยคือขนมเลอแปงเนี่ยชอบกินเค้กกล้วยหอมมาก
ครับ ครับ
ก็เลยอ๋อ อยากทำเพราะว่าตอนนั้นอยากย้ายงานอยู่แล้วก็เลยเหมือนลองมาสมัครดู
ครับ ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มเข้ามาทำงานใน ซีพีแรม นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคือเข้ามาในตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพนะคะ
ครับ
ดูแลในส่วนของเค้กนี่แหละค่ะ ดูแลในส่วนของโซนดิบนะคะ
อืม
ตอนตอนที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยก็คือจะเรียนหลักสูตรของเบเกอรี่อยู่ประมาณหนึ่งคอร์ส
ครับ
ค่ะมันเป็นวิชาเลือก
อืม
ก็คือได้มีองค์ความรู้ของ baking science อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสมาที่เค้กนะคะ จะเป็นในเชิงของการผลิตขนมปังเล็กๆ ก็ก็ดีที่ได้แบบ เหมือนได้มีโอกาสมาทำงานเกี่ยวกับเค้กเกี่ยวกับเบเกอรี่ค่ะก็ได้นำองค์ความรู้ตรงนั้นที่มีอยู่ นะคะก็เอามาใช้ประโยชน์ได้บ้างค่ะก็ทำอยู่ในส่วนของควบคุมคุณภาพเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด สิบสาม ปีค่ะ
ครับ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยทางผู้บริหารก็ทำโครงสร้างใหม่ค่ะเป็นโครงสร้างของหน่วยงาน Process Development Line ก็คือได้ย้ายมาอยู่ในหน่วยงาน Process Development Line ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่ค่ะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะก็
ครับ
ทางโรงงานเค้กเองอ่ะก็ไม่ได้มีหน่วยงาน Process Development Line
ครับอืม
นะคะ ที่จะต้องมีหน่วยงานนี้ก็เกิดจากว่า ก่อนหน้านี้ที่ทาง พี ดี คือ Product Development เนี่ยเขาว่าส่งมอบสินค้าใหม่มาให้ในไลน์ผลิต
ครับ
หน่วยงานของผลิตเองก็จะรับมอบจากทาง พี ดี โดยตรง
ครับ
นะคะ ซึ่ง ทางผู้บริหารนะคะก็เห็นว่า ควรจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งซึ่งมาเป็นตัวเหมือนประสานงานระหว่าง พี ดี กับผลิตนะคะจึง ตั้งหน่วยงาน Process Development Line นี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
โดยที่พนักงานที่เหมือนคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้เองก็คือต้องสามารถที่จะเชื่อม ระหว่างสองหน่วยงานนี้ได้แล้วก็ต้องมีองค์ความรู้ในด้านของ Baking Science Baking Technology แล้วก็ Food Science พอสมควรค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งทางผู้บริหารเองอะค่ะก็ให้โอกาสทิพย์มาดูแลในส่วนงานนี้
ครับ
นะคะก็คือจุดเด่นของทิพย์นะคะคือทิพย์อะมีความประนีประนอมมีความเป็นเหตุเป็นผลค่ะคือเรานะคะก็ต้องทำงานร่วมกันกับหลายหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นผลิต
ครับ
คิว ซี คิว เอ วิศวกรรมแล้วก็ในส่วนของ พี ดี ค่ะเราสามารถที่จะ คือเอาคนหลายๆคนมาคุยกันแล้ว คือรับฟังความคิดเห็นของแต่ละคนนะคะแล้วก็เหมือนกับ
ครับ อืม
พยายามที่จะโน้มน้าวทุกคนให้เหมือนมารวมคือเหมือนมีเป้าหมายเดียวกันใช่ค่ะ
ครับ มีเป้าหมายเดียวกันนั้นแสดงว่าเราก็มีส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะขับเคลื่อนและทำให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นเป้าหมายเดียวกัน
ในการทำงาน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือจุดแข็งตรงนี้แหละจุดแข็งจุดเนี้ยอยากให้ทิพย์รักษาไว้เพราะว่างานของเราโดยส่วนใหญ่ก็จะคือจะจะทำงานร่วม
ค่ะ
นะครับทั้ง สี่โรงสี่ส่วนงานนี้ไม่ว่าจะเป็นผลิตวิศวะ พี ดี นะครับรวมถึงทีมงานของเรานะครับเพื่อให้ตัวงานของเราเนี่ย
ค่ะ
หรือผลิตชิ้นงานออกไปนี่มีคุณภาพในต้นทุนที่ต่ำ นะครับแล้วก็รักษาคุณภาพหรือยกระดับคุณภาพสินค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับจากเราเป็นหนึ่งในตัวขับเคลื่อน นะครับก็ฝากจุดแข็งนี้ไว้นะครับอยู่กับน้องทิพย์นะตลอดไปเนาะ
ค่ะ
ครับ มีมีข้อกังวลอะไรไหมตอนตอนที่ได้รับมอบหมายงานใหม่ตัวนี้มาซึ่งซึ่งงานนี้โอเคแหละเป็นงานที่เกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
อ่า ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเราจะทำได้ไหม
ใช่ค่ะกังวลมากค่ะเครียดมากค่ะกลัวว่าจะทำงานนี้ไม่ได้เพราะว่าเคยทำแต่งาน
ครับ อืม อืม
คิว ซี มาตลอดเลย
อืม อืม
ยังยังไม่ได้เคยว่าย้ายสายงาน
ครับครับ
พอย้ายปุ๊บก็แบบเหมือนมีความไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะว่า
ครับ
งานใหม่เนี่ยจะยากไหมแล้วแล้วความคาดหวังของผู้ผู้บริหารน่ะที่ว่าคาดหวังว่าอยากจะให้เราทำงานตรงนี้ซึ่งเป็นหน่วยงานใหม่อะ
อืม อืม ครับ
คือเราเองอะความสามารถจะพอไหมจะเพียงพอไหม
ครับ
พองาน Process Development Line อะก็คือมีความยาก เหมือนเราต้องเตรียมความพร้อมก่อนอะเรากลัวว่า องค์ความรู้ของเราไม่พอใช่ไหมพี่เราก็เลยจะต้อง
อืมครับ
เพิ่มความรู้โดยที่ต้องเรียนรู้ในด้านของ
ครับ
Baking Science
ครับ
Baking Technology แล้วก็
อ่า
Food Science
ครับ
ค่ะไม่ใช่แค่เราคือมันยังมีทีมงานของเราอีกสองคน
อืม ครับ
ก็คือเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
อื ม
ก็ก็ดีที่แบบว่าทางผู้บริหารให้โอกาสเหมือนได้รับการอบรม
อืม
คือส่งไปอบรมทั้งในงานภายในแล้วก็ภายนอกทำให้เรานะมีองค์ความรู้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีประสบการณ์ในการผลิต
ครับ
ผู้บริหารก็ให้เราเนี่ยได้ไปฝึกงานในลายผลิตเลย คือเหมือนได้ไปอยู่กับพนักงานได้ใช้งานเครื่องจักรเอง
อืม ครับ
ได้เรียนรู้วัตถุดิบ ว่าวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเค้กเนี่ยมีอะไรบ้างกลไกการเกิดเค้กเป็นยังไงการตีผสมเค้กแต่ละวิธีการเนี่ยให้เนื้อสัมผัสแตกต่างกันไหม
อืม ครับอืม อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราได้ได้กลับมาตอ่นที่เราเริ่มไปก่อร่างสร้างตัวในเรื่องของการไปทำเรื่องของ
ใช ใช่ค่ะ
พีดี
ค่ะ
Line ใช่ไหมครับ
อันนี้คือเรียนก่อนที่จะทำงานจริง
ครับ เราใช้เวลาเรียนกี่ปีนะตอนนั้นที่ที่
ประมาณหนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีเต็มโดยที่ยังไม่ได้เข้าไปสู่ในกระบวนการพัฒนา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียนอย่างเดียวเลย
ลายการผลิตเลย ครับ
เรียนเพื่อฝึกคือเหมือนแบบ Q ตอนที่เป็น คิว ซี เองอ่ะก็คือเหมือนทำตามที่ข้อกำหนดใช่ไหมคะแต่พอมาเป็น Process Development Line ปุ๊บอ่ะคือเราไม่มีความรู้ตรงนั้นเลยไงไม่มีความรู้ว่าเราจะผลิตอะไรต้องทำยังไงเค้กยังทำไม่เป็นเลยแต่จะต้องมาออกแบบกระบวนการอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมครับ
เลยต้องไปเรียนรู้เลยตั้งแต่ต้น
อื ม
เค้กทำยังไงให้ได้เค้กก้อนเนี้ย
ครับอืม
ต้องรู้ตั้งแต่วัตถุดิบกระบวนการการใช้เครื่องจักร
นั่นแสดงว่าสิ่งแสดงว่าทิปเข้าไปเรียนตั้งแต่เรื่องของของตัว อาร์ เอ็ม คือ Material ในการทำเค้ก
ใช่ค่ะ
แล้วไปเรียนเรื่องของตัวเครื่องจักร
ใช่ค่ะ
ในการที่เรามาทำเค้กใช่ไหมครับแล้วก็เรียนเรื่องของตัวเทคนิค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในเรื่องของกระบวนการวิธีการถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนเรื่องของอ่าเรื่องของคนเราเรียนได้ไหม การพัฒนาคนในเชิงของการทำ
คน
พี ดี Line
ค่ะก็คือมันจะเป็นเหมือนหลักสูตรเลยว่าควรจะต้องมีความรู้ด้านนี้บ้าง
อื มครับ
แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปในเชิงของวัตถุดิบ
อืม
คือ สี่ เอ็ม อะค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือจะเน้นไปทางวัตถุดิบเครื่องจักร method
ครับ
คนก็ก็ด้วยแต่ว่าจะน้อยกว่าสามเรื่องแรก
อืม
ค่ะ
อืม
คือหลังจากที่เราได้ได้รับการฝึกมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ได้เริ่มมาทำงานตรงนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะเข้าร่วมโครงการ Better Way นะคะซึ่งใน เมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือมีการพัฒนาเกี่ยวกับการผลิตเบอร์เกอร์นะคะขนมปังเบอร์เกอร์แล้วก็ขนมปังแซนด์วิชหลังจากที่ทิพย์ได้เข้าโครงการ
อืม ครับ
Better Way อะค่ะ
ครับ
ทำให้เราได้เหมือนแนวคิดในการที่จะทำงานหรือในการที่จะทดลอง
อืม
นะคะทำให้เราเห็นว่าการผลิตเบอร์เกอร์หรือผลิตขนมปังเนี่ยมีกระบวนการต่างๆยังไงซึ่งมีความแตกต่างจากเค้กยังไงแต่ในความแตกต่างกันน่ะเราสามารถที่จะนำแนวคิดเหล่านั้นนะคะเอามาปรับใช้ในกระบวนการทำงานของเค้กได้ค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็โครงการนี้ก็มีประโยชน์ในส่วนของงาน
อืม
Process Development Line อะค่ะก็คือเราอะต้องการที่จะผลิตสินค้าใหม่ ให้ดีตั้งแต่ต้น
ครับ
นะคะโดยที่หลังจากที่เรา ร่วมทำงานกับทาง พี ดี แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
เราก็เหมือนกับว่ามาพัฒนากระบวนการผลิตในรายผลิตของเราเองนะคะเพื่อปิดช่องว่างของ สี่ เอ็ม ให้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Material
อืม
Method
อืม
Machine
อืม
หรือในส่วนของคนค่ะ
ครับ
ทำยังไงจะให้สินค้าของเรามีคุณภาพดีนะคะแล้วก็เกิดของเสียน้อยที่สุดนะคะอันนี้คือในส่วนของสินค้าใหม่นะคะ
ครับ
สำหรับสินค้าที่เป็น สินค้า core product
ครับ
นะคะเราก็พัฒนากระบวนการจากที่ดีอยู่แล้วก็คือพัฒนากระบวนการให้ดีขึ้นเพื่อลดของเสียแล้วก็ให้เหมือนกระบวนการผลิตง่ายขึ้น
แล้วก็มองถึงเรื่องของการยกระดับตัวคุณภาพให้สูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมฮะในการพัฒนาตรงนี้นะครับซึ่งสิ่งที่งานเราเข้าไปทำเนี่ยมันจะมีอยู่อีกอันหนึ่งทำอย่างไรให้ต้นทุนมันลดลงด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งงานที่เราไปหนึ่งในหนึ่งในงานของเราเหมือนกันเพราะว่าในการพัฒนาตัว สินค้าที่ขายอยู่แล้วคือ existing product เนี่ยให้มันทำงานง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับลดของเสีย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึงพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือร่วมกับทาง engineer
ใช่ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราเรียนมาหนึ่งปีแล้วเราทำงานอีกหนึ่งปีเนี่ยที่ภูมิใจในชิ้นงานตรงไหนมากที่สุดพอแชร์ให้กับ
ค่ะ
เพื่อนๆได้เห็นงานของเราที่เราภูมิใจมากตรงนี้ครับ
ก่อนหน้านี้สินค้ากลุ่มเค้กโลสิบสามบาทนะคะ
ครับ
ยอด reject เยอะมาก
ครับ ครับ
นะคะประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะซึ่งของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนทุกคนพยายามควบคุมกระบวนการแล้วแต่ก็ยังเกิดของเสียอยู่
ครับ ครับ
มันเหมือนมันยังหา ต้นกำเนิดของของของเสียเนี่ยไม่เจอ
ครับ
ทางทีมงานเองก็คือร่วมกัน วิเคราะห์ปัญหาทดลองแล้วก็เหมือนสามารถที่จะปรับกระบวนการเพื่อให้ตัวของเสียเนี่ยลดลง
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์
เดิมที่เราอยู่กับกับ คิว ซี มาทั้งหมด สิบสาม ปีแล้วแล้วพอมาจับงานทางด้านด้านด้าน
ค่ะ
พี ดี Line เนี่ยความแตกต่างมันมันมากขนาดนี้เนี่ยเราเรามีการจัดการยังไงบ้าง
ขอขอเล่าถึงความแตกต่างก่อนนะคะอย่างงาน
ใช่ได้ครับ
คิว ซี เป็นงานควบคุมคุณภาพคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องทำตามข้อกำหนดมีมาตรฐานให้ทำ
อืม อืมครับ
ทำตาม work in เป๊ะๆแต่ในส่วนของ Process Development Line เนี่ยคือเป็นงานพัฒนากระบวนการ
ครับ
คือเหมือนเราเริ่มเองตั้งแต่ต้น
อื
เริ่มทำเอง
ม อืม
ออกแบบทดลองแล้วก็ดูผลลัพธ์แล้วก็ค่อยมากำหนดเป็น
อืม อืม
Key Control Process ซึ่งมันมีความแตกต่างกันเลยคือเหมือนกับทำตามกับเป็นคนเริ่มต้นทำ
ครับ อื
นะคะ
ม
Key Control ก็คือในกระบวนการผลิตนั้นๆนะคะ กระบวนการจุดนี้ต้องทำเช่นอุณหภูมิต้องอุณหภูมิวัตถุดิบ อุณหภูมิไข่ต้องอยู่ในช่วง
ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต้องไม่เกินนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นจุดที่ต้องควบคุมค่ะ
อืมครับ
ถ้าไม่ทำจะส่งผลให้กระบวนการถัดไปมีปัญหา
คิดว่าช่วงช่วงแรกที่มาทำงานตรงนี้นี่ ลองเล่าความกดดันให้พี่ฟังหน่อยสิว่าเอ้เรา เราคิดว่ามันกดดันมากมายขนาดไหนแล้วเราเราเราทะลุผ่านตรงจุดนั้นมาได้ยังไง
กดดันมากค่ะเหมือนเราต้องมีความตั้งใจ
อืม
ตั้งใจที่จะจะเรียนรู้เพราะส่วนใหญ่แล้วว่าจะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ครับ อืมครับ
ค่ะ คือเหมือนกับหน่วยงานด้วยความที่ว่าถูกสร้างมาใหม่
ครับ
ไม่ได้มีคนที่จะแบบว่าคอย คอยมาดูเราว่าต้องเรียนหนึ่งสองสามสี่แบบนี้นะไม่ใช่
ครับครับ ครับ
ฝึกด้วยตัวเอง
ครับ
คือมีน้องอีกสองคนก็คือพวกเราเนี่ยเป็น
อีกสองคนครับ
คิว ซี คิว ซี สองคนอีกคนหนึ่งเป็นน้องผลิตเป็นซุป
ผลิตครับอืม
นะคะก็คือเรียนรู้ไปด้วยกันเลย
ครับครับ โดยเรียนจากของจริงเลย
เรียนจากของจริง
นะที่เกิดขึ้นแล้วค่อยค่อยไปหาวิชาการมาประกบร่วมอย่างนี้ใช่ไหมอืม
เรียนจากประสบ ใช่ค่ะ ค่ะ เราพยายามจะเขาเรียกว่าเป็นองค์ความรู้ก็คืออ่านจากหนังสือ
ครับ
นะคะแล้วก็จากการอบรม
อืม ครับ
แต่ประสบการณ์อ่ะ
อืม
คือเราต้องไปฝึกเองในลายผลิต
ครับอืมจนผลลัพธ์ออกออกได้เป็นหนังสือหนึ่งเล่มในการทำ
ค่ะ ใช่
พี ดี Line ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นถือว่าประสบผลสำเร็จหรือยังในการทำ พี ดี Line
ก็
ในความคิดของน้องทิพย์
ก็ประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะต้องเติมเข้ามาอีกคือเรายังไม่ได้รู้ลึก
อืม
รู้ลึกจนแบบว่าเห็นขนมชิ้นนี้ลักษณะแบบนี้
อืม ครับ
เกิดจากกระบวนการนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับอืม
คือยังแค่เหมือนสงสัยว่าน่าจะเกิดจากอันนี้แล้วลองไปทำดู
อืม ครับ
แล้วก็ดูว่าอ๋อเหมือนไหม
ช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมาที่ทำงานร่วมกับ ซีพีแรม เนี่ย
ค่ะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงของของ ซีพีแรม ลาดกระบังยังไง บ้าง
ค่ะ ซีพีแรม มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบเหนือความคาดหมายมากเลยค่ะ
อืม ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยที่ทิพย์เข้ามาณตอนนั้นน่ะ
ครับ
ซีพีแรม เบเกอรี่เนี่ยมีแค่โรงงานเดียว ก็คือชั้นบนเนี่ยผลิตเค้ก
อืม
ชั้นล่างเป็นขนมปัง
อืม
ซึ่ง พอทำงานมาเรื่อยๆก็เริ่มมีโรงงานที่สอง ซึ่งปัจจุบันก็คือผลิตเป็นกลุ่มขนมปัง
ครับ
โรงงานที่สามผลิตเป็นแซนด์วิช
ครับ
ปังกระเป๋านะคะโรงงานที่สี่นะปัจจุบันก็คือผลิตเป็นกลุ่มพายแล้วก็
ครับ
frozen dough แล้วก็คัพเค้กต่างๆนะคะ
อืม ครับ
เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะ คือการเปลี่ยนแปลงก็ส่งผลทำให้งานในด้านของ Process Development Line Cake ก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อืม ครับ
ส่งผลยังไงต่อ การทำงานของเครื่องจักรไหม
ครับครับ
คือเราก็ต้องเหมือนมามาดูพิจารณาดูอีกทีอะค่ะ ว่า ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนวัตถุดิบ แม้ว่าซัพพลายเออร์จะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นไข่
ครับ
เป็นเป็นวัตถุดิบจากซับเจ้าที่หนึ่ง
ครับ
กับซับเจ้าที่สอง
ครับ
ถ้านำมาใช้ในเครื่องจักรหรือกระบวนการผลิตเดียวกัน
ครับ
จะส่งผลต่อเนื้อสัมผัสของสินค้าไหม
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าเราก็สามารถที่จะไปไปป้องกันมันได้เลยว่าถ้าลักษณะ
เราก็ต้อง
ตัววัตถุดิบมาเนี่ยมีการ ถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกันก็ตามแต่แต่โครงสร้างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเราก็สามารถที่ไปจัดการในกระบวนการผลิตได้ทันทีว่าต้องมีการปรับอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วของเครื่องจักรอันนี้เป็นต้นใช่ไหมจากที่เราได้อยู่มาสองปีเราจะเห็นภาพนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็สะท้อนในสิ่งที่เป็นตัว ของเสียลดลง
ใช่ค่ะ
นะครับ ทิพย์คิดว่า จะตั้งเป้าหมายสำหรับการทำ พี ดี ไลน์ เราไว้อย่างไร
เป้าหมายก็คือณตอนนี้ค่ะคือทางทีมงานเองก็มีองค์ความรู้พอสมควรละ
ครับ ครับ
คือทางทีมงานอยากที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีอยู่นะคะให้กับ
อืมครับ
ผู้ที่ทำหน้าที่ในการผลิตหรือดูแลสินค้า
อืมครับ
นะคะ อยากให้เขาเนี่ยมีความรู้
ครับ
มีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการผลิตในทุกๆขั้นตอน
ครับ ครับ ครับอืม
นะคะพวกเราอยากจะเหมือนถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ค่ะให้ตั้งแต่พนักงานในระดับผู้จัดการแผนกไปจนถึงเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็จะได้คุยงานเรื่องเดียวกัน
อืม อืม ครับ อืม อื
ให้ให้เข้าใจตรงกันค่ะ
ม อืม
นอกจากนี้ยังอยากให้ทางผู้ที่ดูแลณตรงนี้ค่ะ
อืม
อย่างยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานผลิตเองเขาทำหน้าที่ในการผลิตเค้ก
ครับ ครับ
ทุกคนควรจะต้องทำเค้กได้
ครับอืม
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะสอนงาน ระดับหัวหน้างานหรือพนักงานรายวันค่ะให้เข้าใจว่างานของเขาเองอ่ะต้องควบคุมเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้น้องๆเองอ่ะสามารถที่จะควบคุมงานนั้นๆได้เอง
ครับ ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เท่าที่เท่าที่พี่ติดตามการทำงานของทิปกับทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการนำ จัด small group เล็กๆไม่ว่าจะเป็นระดับหัวหน้าหน่วยผลิตที่มาให้องค์ความรู้เรื่องของตัววัตถุดิบนะครับเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อการผลิต ตรงเนี้ยทิปคิดว่าเป็นการเดินที่ถูกทางหรือยัง
ทิพย์คิดว่าถูกทางค่ะเราต้องให้ความรู้เบื้องต้นกับเขาก่อนคือทิพย์
อืม
คิดจากที่ทิพย์เคย
อืม
เคยผ่านขั้นตอนการเรียนรู้มา
ครับ
คือให้องค์ความรู้ก่อนเพราะว่าจริงๆเขามีประสบการณ์มากกว่าทิพย์ด้วยซ้ำ
ครับ ครับอืม
ค่ะ แต่อันนี้คือให้องค์ความรู้ให้หลักการให้แนวคิด
ครับ อืม
เพื่อที่ว่าเขามีข้อมูลตรงนี้แล้วเขาจะได้เอามาผนวกเข้ากับประสบการณ์ที่เขามีเพื่อที่จะได้ปรับปรุงกระบวนการต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้ดีแล้วก็ได้สินค้าที่ดีทุกชิ้นมีคุณภาพสม่ำเสมอ
อืม อื
ค่ะลูกค้าเองก็จะได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพ
ม หนึ่งหนึ่งปีที่เราทำงานจริงๆเนี่ยแล้วมีการนำเอา จัดกลุ่มของผลิตที่เข้ามาทำการอบรมเนี่ย
ค่ะ
เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมจากที่เราอบรมไปแล้ว
เห็นค่ะคือ เหมือนกับมีความตระหนัก คือทุกๆคนน่ะคือมีความตระหนักมากยิ่งขึ้นรู้ว่า Key Control คืออะไร
อืม อืม ครับ
และก็พยายามควบคุม Key Control นั้น แล้วก็ทำให้งานต่างๆอ่ะคือสามารถที่จะดำเนินการตามขั้นตอนได้
อืม อืม
แล้วก็เกิดของเสียลดลงค่ะ
ครับอืม
และสินค้าก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะทิพย์อยากเห็นพนักงานพนักงานผลิตทุกคนนะคะ
อืม อืม
ก็คือสามารถที่จะรู้ว่างานของตัวเองคืออะไร
อืม
นะคะแล้วก็ควบคุมงานนั้นๆให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
แล้วก็กรณีที่มีพนักงานใหม่เข้ามานะคะก็คืออยากจะให้เป็นวัฒนธรรมเลยคือสามารถที่จะทราบเลยว่างานของเขาเนี่ยต้องควบคุมอะไรเพื่อให้สินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่ว่าจะกินชิ้นไหนกินเมื่อไหร่กินที่ไหน
ครับ
ก็มีคุณภาพที่ดีค่ะ นั่นก็หมายความว่างานที่ท้าทายของทิพย์น่ะก็ประสบความสำเร็จนะคะ
แล้วในสองปีที่ผ่านมาที่เราเราได้เรียนรู้มาแล้วเนี่ยประทับใจอะไรกับการทำ พี ดี Line
ประทับใจคือทำให้เราเนี่ยมีความรู้เพิ่มมากขึ้น
อืม
จากเดิมที่ด้านเบเกอรี่เราก็มีความรู้สัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่หลังจากที่เรามาเป็น พี ดี Line ปุ๊บ
ครับ
กระบวนการต่างๆวัตถุดิบต่างๆเครื่องจักรต่างๆ
ครับ
คือมันเหมือนเรามีความชำนาญมากขึ้น
ครับ
มีประสบการณ์คือ สามารถที่จะวิเคราะห์ ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถกำหนดแนวทางแก้ไขแล้วก็เหมือนกำหนดมาตรการแล้วก็ลองไปทำแล้วก็กำหนดเป็น
ครับ อืม
key control เหมือน ทำให้ คนอื่นๆมั่นใจที่จะทำงานกับเรามากขึ้น
อืม มากขึ้นแสดงว่ามันเกิดจากผลลัพธ์ที่เราแสดงให้เห็นด้วยจากการปฏิบัติจริง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้มันต้องมีวิธีการในขั้นตอนการแก้ไขหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามตามที่เราได้ได้เรียนตามที่เราได้ปฏิบัติจริง
ใช่ค่ะ
แล้วมาเซตเป็นตัวตัวควบคุมหรือจุดที่ทำงานตามนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นให้ทำให้ประสบความสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่ทิพย์ภูมิใจถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้อีกห้าปีเนี่ยทิพย์อยากจะเห็น ซีพีแรมลาดกระบังเราเนี่ยเป็นอย่างไรในห้าปีข้างหน้า
ค่ะ ในอนาคตอีก สามถึงห้า ปีนะคะคือทิพย์อยากเห็นว่าโรงงานเค้กนะคะมีการนำเครื่องจักรเอามาใช้แทนแรงงานคนนะคะเพื่อลดความเมื่อยล้าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้มีการขยายโรงงานของเรามีการเจริญเติบโตนะคะ
ครับ
ก็คืออาจจะมีการขยายเป็นโรงงานที่ห้า หก เจ็ดนะคะ
ครับ
แล้วก็ก็อยากจะให้พนักงานนะคะมีความสุขในการทำงานโดยที่อาจจะลดกิจกรรมงานที่ไม่จำเป็นนะคะ
ครับ
คือกำลังการผลิตอะ
ครับ
ยังคงเดิมหรือมากขึ้นแต่ช่วยลดระยะเวลาในการผลิตลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับได้มีเวลาในการใช้ชีวิตมากขึ้นอันนี้คือความสุขขั้นพื้นฐานนะเนาะที่ความมุ่งหวังของทิพย์ที่จะวางไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ท้ายนี้อยากให้น้องทิพย์ ช่วยฝากข้อคิดกับเพื่อนๆนะครับในการ สร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานต่อไป
ก็ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ทำงานที่ซีพีแรม
ครับ
นะคะทิพย์ก็ได้เห็นว่า ซีพีแรม เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
การเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะทำให้เรานะคะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ
อืมครับ
มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานใหม่ๆทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะพัฒนา
ครับ
ตัวเอง
ครับ
แล้วก็ได้เหมือนเพิ่มความรู้และก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับเพื่อนๆพนักงานทุกๆคนค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันทำให้เราต้องเริ่มต้นใหม่อยู่หลายๆครั้ง
ครับ
แต่ยังไงมันก็ทำให้เราเองอะค่ะเหมือนเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยมีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ ก็หลังจากที่ได้คุยกับทิพย์มาเนี่ยก็จะเห็นภาพ ในการที่เราฝันไว้อีกสามปีถึงห้าปีข้างหน้านะครับที่เราจะต้อง มีการพัฒนาให้กับพนักงานเรามีความสุขเพิ่มขึ้นยังไงก็ ให้กำลังใจนี้อยู่กับทิพย์นะครับแล้วก็สร้างนะการเติบโตของ ซีพีแรม ตามที่เราฝันอีกห้าปีข้างหน้า นะครับก็ทัพทิพย์ให้พี่ช่วยในการ สนับสนุนอะไรที่ที่จะให้งานในห้าปีข้างหน้าเดินไปได้ก็ยินดีมาคุยกันอันนี้พี่ต้องขอขอบคุณทิพย์นะครับที่ได้มาเล่าให้ความรู้นะกับเพื่อนๆวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ